สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเขาถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะวันนี้มีคดีเพิ่มอีกคดีหนึ่งแล้วล่ะค่ะแล้วเราก็รู้ตัวว่าใครแจ้งใครโดยที่เจ้าตัวทนถูกแจ้งออกมาดิ้นเองซะงั้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครแจ้งความใครคดีอะไรกันอีก นี่ค่ะเช้านี้ดิฉันเห็นโพสต์คร่าวๆในชุมชนของสาวิตรีที่ไปโพสต์อยู่หน้าสถานีตำรวจแล้วก็บอกทำนองว่าแต่ครั้งนี้ต้องดุหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็คือว่าน่าจะเป็นการบอกความในว่าไปแจ้งความใครบางคน ไอ้ใครบางคนมันน่าจะอยู่ในแวดวงแวดล้อมเกี่ยวกับคดีแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องการหมิ่นประมาทอะไร เหล่านี้นี่นะคะ ก็ทุกคนก็ฮือฮากันที่ฉันเห็นทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์อยู่เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ย ไม่ได้ไปฟังหรอกแต่ เห็นมีเสียงว่ามีการพูด ตรงแคปชั่นเนี่ยบอกว่า เจ้าของ TikTok ใครที่เอาภาพของสาวิตรีไป อย่างนั้นอย่างนี้ให้ระวังตัวให้ดีสาวิตรีฝากเตือนมานะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของ TikTok คนนั้นมันเป็นใครอะไรยังไง เราคงไม่รู้และคงต้องเดากันอีกนานนะคะถ้าไอ้เจ้าของ TikTok ไม่ออกมาดิ้นซะเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นใคร นี่ค่ะปรากฏว่าพอทนายสมเกียรติออกมาพูดถึงเรื่องนี้ดูเหมือนจะมีแย้มๆคำว่าหลานของใครบางคนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หลานของไอ้พวยมันมีอยู่สองคนก็มีบ่าวมืดกับบ่าวนุก็ออก ขึ้นมานั่ง ฟัดเฟียดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มีขู่ด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีหมายมาระวังให้ดีๆนะระวังจะเจอตอจะสะดุดถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นของผมท่านู้นท่านี้ก็คือท้าทายทนายสมเกียรตินั่นเองซึ่ง คุณเอาอะไรไปท้าทายเขาแต่ที่ฉันบอกเลยนะคะว่าบ่าวนุรีบขึ้นมาดิ้นขนาดนี้เนี่ยนั่นก็คือกลัวค่ะ นั่นคือกลัวค่ะเพราะว่ากลัวจะโดนคดี น่าจะเป็น TikTok ของบ่าวนุ ถ้าตามจากที่ฟังดูแคปชั่นทนายสมเกียรตินะคะ TikTok ของบ่าวนุเอารูปเอาคลิปอะไรหรือเปล่า ของสาวิตรีไปลง แล้วทำให้มีคนเข้ามาด่าสาวิตรี แต่ทีนี้ต้องดูด้วยว่าการเอาไปลงเนี่ยตัวบ่าวมืดเอง อ๋อไม่ใช่บ่าวมืดสิการเอาไปลงเนี่ยตัวบ่าวนุเองเขียนแคปชั่นอะไรทำให้สาวิตรีเสียหายหรือเปล่าไม่อย่างนั้นไอ้คนอื่นที่ คนที่มาคอมเมนต์และด่าทอสาวิตรี ก็ต้องรับผิดชอบการด่าทออันนั้นไปเอง หรืออะไรยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันค่ะแต่เราคงไม่รู้เราคงต้องเดากันอีกว่าเป็นใครกันน้าที่โดนสาวิตรีแจ้งความอีกแล้วหลังจากที่ไอ้อ้วนโดนไปทีหนึ่ง ไอ้อ้วนมันเห็นแคปชั่นนี้มันก็เอาไปพูดอยู่เหมือนกันว่าดำแจ้งใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่มันแน่นอนเลยอยู่วันนี้งวดนี้กูรอดไปปรากฏว่าบ่าวนุออกมาดิ้นเอ้าออกมาดิ้น ว่าหลานมีแค่สองคนบ่าวมืดคงไม่ได้ทำอะไรหรอกก็น่าจะหมายถึงผมเนี่ยแหละอย่างงู้นอย่างนี้เจ้าตัวต้องรู้อยู่ค่ะว่าตัวเองเอาภาพของสาวิตรีไป ขึ้นใน TikTok แล้วมีคนมาด่าอะไรยังไงหรือเปล่าเจ้าตัวต้องรู้อยู่นะคะ ก็ดิฉันบอกบ่าวนุอย่างนี้นะว่าถ้ามีหมายเรียกมาก็รีบไป แล้วก็เตรียม คำให้การคำอะไรอย่างนี้ไปแล้วกันค่ะหรือไม่ก็เอาทนายไอ้ทนายปลาส้นตีนทั้ง3ตัวนั่นนะมีใครจะมาเป็นทนายให้ไหมหรือยังไงหรืออยู่ไกลไป ไม่งั้นก็ให้ไอ้ขาหมูหาทนายให้แต่ระวังหน่อยนะคะบ่าวนุได้ยินว่าบ่าวนุกำลังจะเตรียมตัวเป็นศิลปินกำลังจะมีเพลงออกเพลงเป็นของตัวเองอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ระวังชื่อเสียงจะเสียหายนะคะ ที่ไป ทำให้สาวิตรีโดนด่าทอที่ไปหมิ่นประมาทสาวิตรีหรืออะไรอย่างนี้ระวังนะคะเผลอๆคดีบางเชื่อไหมคะว่าปกติคดีหมิ่นประมาทเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ปรับแค่อะไรอย่างนี้นะคะและโทษจำก็จะรอลงอาญา แต่คลิปนี้ที่บ่าวนุออกมานั่งสวนออกมานั่ง คือยังไม่สำนึกผิดว่างั้นเถอะ ยังมาย้ำว่าดำจงดำแจ๊ะอย่างนู้นอย่างนี้นะคะว่ามีจริตอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย ระวังนะคะ ผิดจริงอาจจะไม่รอลงอาญานะคุกทันทีบ่าวนุควรจะระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้สาวิตรีเก็บคลิปนี้ไว้หน่อยเพราะว่ามันสามารถเอาขึ้นไปที่ศาลแล้วก็บอกได้ว่าคนคนนี้ไม่รู้สำนึกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ศาลลงโทษอย่างหนัก คืออย่าเอาไว้เป็นเยี่ยงอย่างตัวเองทำผิดแล้วแทนที่จะไปว่าไปด่าไปทออะไรเขาแทนที่จะขอโทษขอโพยกลับมานั่งท้าทายเหยงเหยงเหยงระวังเจอตอระวังอย่างนู้นระวังอย่างนี้ ก็ สมควรที่จะลงโทษจำไม่ต้องรอลงอาญาบ่าวนุระวังไว้ด้วยนะคะ แล้วโดยเฉพาะปกคลิปอันหนึ่ง ที่หมิ่นประมาททนายตั้มนำความเท็จเข้าระบบด้วยที่หาว่าเป็นเพราะ ทนายตั้ม ทำให้ไอ้พวยได้คดีที่สี่ ก็ยังไม่แก้บอกให้แก้ก็ไม่แก้เดี๋ยวถ้ามีอันนี้เข้ามาอีกระวังนะคะมันจะนับโทษต่อกันค่ะมันจะมีปัญหามันจะนับโทษต่อกันนะคะ ฝากไว้ด้วยอย่าคิดว่าตัวเองเป็นหลานไอ้พวย เป็นคนดังเป็นมี FC เยอะแล้วจะรอดคุกนะคะเพราะไอ้พวยกับอีเถิกเองมันก็ยังเอาตัวเองไม่รอดอย่าหวังว่าบารมี288ของไอ้พวยจะมาคุ้มกะลาหูอะไรบ่าวนุได้ ถ้าคุณไปหมิ่นประมาททำให้เขาเสียชื่อเสียงจริงๆยกมือไหว้ได้ก็ไหว้ซะขอโทษขอโพยกันซะมันจะได้จบง่ายๆค่ะไม่ใช่มาทำปากดีอย่างนี้ปากดีมันจะคุกไวขึ้นนะคะระวังหน่อย อ้อแล้วคลิปนี้เนี่ยนะคะบ่าวนุนั่งพูดอยู่มีย่าอาชิเนี่ยก็ไป ถ่ายมาด้วยนะคะแล้วก็เอาไปลงในช่องตัวเองระวังนะคะถ้าต้นคลิปบ่าวนุเนี่ย สืบได้ว่ามีการด่าทอดำแจ๊อีกมีการหมิ่นประมาทดำแจ๊อีกถ้าบ่าวนุจะโดนอีกกับคลิปนี้ ตัวย่าอาชีก็อาจจะพลอยหางเลขไปด้วยเพราะว่าเอาอันนี้ไปเผยแพร่ ตัวเองไม่ได้นั่งว่า ดำแจ๊เองนะคะแต่ไปถ่ายที่คนอื่นว่าดำแจ๊แล้วเอามาเผยแพร่ ย่าอาชีก็จะโดนหางเลขไปด้วยนะคะเป็นจำเลยที่สองไปด้วยอีกคนหนึ่งโปรดระวังค่ะ ตอนนี้ที่ฉันเตือนไว้เลยนะคะว่าไอ้พวกที่ชอบไปด่าดำแจ๊ะอย่างงุ้นดำแจ๊ะอย่างนี้แล้วคิดว่าดำแจ๊ะที่ดาวอังคารดำแจ๊ะที่นั่นที่นี่แล้วจะรอดไม่รอดนะคะ ถ้าดำแจ๊ะเอาจริงขึ้นมาไม่เมื่อไหร่แล้วก็ไอ้ในนาดงดอกนะมีหลายตัวมากเลยนะคะไม่รอดอีพวกปากดีทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ไอ้พวกที่มารุมด่ายายจำลองกับป้าถอนเนี่ยนะอย่าง ช่องแอนเนี่ยระวังนะคะไม่รอดขึ้นมาแล้วชิบหายเลยนะแทนที่จะได้มีเงินไปซื้อที่ดินกลับต้องเข้าไปอยู่ในคุกคือไม่ต้องซื้อบ้านไม่ต้องซื้อที่ดินแล้วค่ะมีบ้านอาศัยฟรีข้าวฟรีอยู่คุกค่ะ